ผู้รับจ้างไว้แล้วอะค่ะ
อ๋อเข้าโครงการนะ
ค่ะ
คำว่าพฤษภาเนี่ยไม่เอาสิ้นเดือนพฤษภานะครับ
การเร่งรัดนะคะเมื่อเดือนกุมภาค่ะบอกว่ารายการลงทุนปีเดียวอะค่ะจะต้องก่อหนี้ผูกพันให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันค่ะเบิกจ่ายไปแล้ว 1,539 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 77.79 ค่ะก็ยังคงเหลือ
น่าจะเป็นไปตามที่ได้รับปากท่านไว้อะค่ะ อาจจะก่อนสักนิดนึงอะค่ะ
คือโครงการนี้30กรกฎาคมนะครับ สิ้นสุด 27 กรกฎาคม
ใช่ค่ะ
กันยา กรกฎาสิงหากันยาก็ยังเหลือนิดๆ
ตามสัญญาเดิม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ ในตัวของเอกสาร
งานว่าเงินเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วหรือว่ายังอยู่ระหว่าง
ยังมีการปรับอีกนิดนึงค่ะ
คาดว่าจะ
ค่ะก็เลย ไม่ทราบว่าทางคณะกรรมการเขาจะว่ายังไงบ้าง
เรารับปากไว้เนี่ย เราจะกำหนดแผนไว้โอเคตามนี้แหละเสร็จแน่นอนงานเสร็จแน่นอนกระบวนการในเรื่องของการเบิกจ่ายเนี่ย
ก็เบิกจ่ายยังต่ำอยู่ค่ะ
แต่ไม่ นะครับว่างานตรงกับที่กำหนดไว้หรือไม่ก็ต้องมาดูนะครับในเรื่องพิจารณาอีกทีครับขอบคุณครับ ต่อเลยครับ
การค่ะซึ่งปี 67 นี้นะคะคาดว่า เมื่อหน่วยงานได้รับจัดสรรงบประมาณแล้วค่ะจะมีการลงนามในเดือนเมษายนนะคะ9โครงการเดือนพฤษภาคม52โครงการเดือนมิถุนายนนะคะก็จะตามเรื่อยๆนะคะ
นี่คือพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีปี67งวดพฤษภาใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือพรบประกาศใช้แล้ววันที่ 25 นะคะ GF อะค่ะระงับการใช้แล้วนะคะก็คือบล็อกไม่ให้ใช้แล้วอะค่ะแล้วก็ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานจะไม่ค่ะแล้วก็รออีกถ้าตามกฎหมายอะค่ะตามระเบียบไม่ใช่ค่ะตามมาตรการนะคะภาคให้แล้วเสร็จนะคะแล้วก็สามารถที่จะเริ่มใช้งบปี 67 ได้เลยค่ะ
รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
ค่ะ
คาดว่า วันเท่าไหร่ครับ
ในส่วนของตามตารางนี้นะคะก็คือ ถ้าเป็นของ9โครงการเดือนเมษาเนี่ยค่ะก็คือเขาสามารถที่จะ